สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเครื่องบินรบกันดีกว่าครับ ช่วงนี้เองเนี่ยผมก็ชอบศึกษาเรื่องเครื่องบินรบเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของฝั่งอเมริกาอย่าง เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ สามสิบห้า หรือว่าของฝั่งรัสเซียอย่าง ซู ห้าสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็มีของจีนอะไรมาอีกเต็มไปหมดเลยถูกไหมมันเพิ่งมีงานโชว์เครื่องบินไปที่จีนด้วยอ่ะอันนี้ก็ทำให้ผมยิ่งสนใจเข้าไปใหญ่เลย แต่ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเครื่องบินที่ดีที่สุดของรัสเซียนะตอนนี้นะครับ Fighter Jet Generation ที่ ห้า ของรัสเซียอย่างซูคอย ห้าสิบเจ็ด เฟลอนนั่นเองนะครับผมวันนี้แหละเราจะมาพูดถึงหนึ่งในฟีเจอร์ของมันที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้กันนะครับถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยของอเมริกาเนี่ยน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะครับผม เอฟ สามสิบห้า เนี่ยมันดูใช้งานจริงมาเยอะแล้ว และจำนวนที่ผลิตเนี่ยก็เยอะมากๆด้วย ในขณะที่จำนวนการผลิตของซูคอยเนี่ยยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผมสำหรับซู ห้าสิบเจ็ด แต่เดี๋ยวมันก็จะมีการผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับโดยถ้ามองกันในด้านการกำบังเรดาร์เนี่ยนะครับอาจจะบอกได้ว่าทางฝั่งของ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่า แต่ก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันเท่าไหร่หรอกแต่ทีนี้เองอ่ะซู ห้าสิบเจ็ดอ่ะมันก็มีด้านอื่นๆที่สามารถเอามาชนะได้อย่างเช่นความเร็วนั่นเองนะครับผมบินได้เร็วกว่า เอฟ สามสิบห้า นะครับโดยความเร็วของซู ห้าสิบเจ็ด เองเนี่ยบินเร็วได้ถึงสองมัคเลยนั่นเองนะครับผมแต่วันนี้เองเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงอาวุธลับของซู ห้าสิบเจ็ด ทุกคนซู ห้าสิบเจ็ด เองเนี่ยนะครับผมเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซียเลยถูกไหมมีระยะความสูงการบินเนี่ยสูงถึง หกหมื่นห้าพัน ฟีตเลยนะครับ แล้วก็ระยะการปฏิบัติการเนี่ยไกลถึง สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร ความเร็วเนี่ยทำได้ถึง สอง มัคนะครับผม แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือเครื่องยนต์ เอ แอล สี่สิบเอ็ด เอฟ วัน ที่เอามาเป็นเครื่องยนต์ของซูคอย ห้าสิบเจ็ด นี่แหละ หรือเรียกว่าเครื่องยนต์ Saturn ก็ได้นะครับผมไอ้เครื่องยนต์ตรงนี้เองเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่นะครับในตอนที่เอามาใส่ในเครื่องบิน ในเวลาที่ซูคอยจะบินขึ้นไปเนี่ยซู ห้าสิบเจ็ด จะบินขึ้นมา จะมีความแตกต่างจากเครื่องบิน generation ใหม่ๆอยู่ อย่าง เอฟ ยี่สิบสอง หรือว่า เอฟ สามสิบห้า เองเนี่ยนับได้ว่าเป็นเครื่องบิน fighter jet ที่ค่อนข้างจะเงียบมากๆนะครับผม แต่ทว่าซู ห้าสิบเจ็ด เนี่ยมันกลับมีเสียงประหลาดออกมา ที่ไม่มีเครื่องบินรบเครื่องไหนเนี่ยทำเสียงแบบนี้ออกมาเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยเรียกว่าเป็นเสียงหอนนะครับผม เพราะมันจะเป็นเสียงแบบย่านที่สูงมากๆ อารมณ์มันปี๊ดขึ้นมาเหมือนอารมณ์แบบคนกรี๊ดเลยก็ได้นะ เดี๋ยวลองหาเสียงมาให้ทุกคนฟังดู มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เห็นไหมมันจะอี๊ดมาเลย มันจะอี๊ดอย่างเงี้ยมาเลย เราก็งงว่าทำไมมันต้องมีเสียงแบบนั้นเลยครับผม มันเป็นเพราะเงื่อนไขของเครื่องยนต์หรือเปล่าที่ทำให้ มันต้องจำเป็นมีเสียงแบบนี้ถึงจะบินได้แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันเป็นความจงใจของการดีไซน์เครื่องบินออกมา ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ เราหยิบเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน ว่ามันไม่ใช่เป็นเสียงที่มันเป็นเพราะว่าเราอยากได้บินเร็วอ่ะมันถึงจะทำได้ หรือมันจะเป็นต้องมีถ้าเราจะให้เครื่องยนต์เนี้ยมันเร่งกำลังได้เร็วแบบนี้ แต่มันเป็นความอัจฉริยะของการดีไซน์ ที่จะเพิ่มการป้องกันให้กับเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งโดยวิศวกรทางอากาศของทางรัสเซียเนี่ยเขาได้ดีไซน์ Air Intake ของเครื่องบินเนี้ยให้มันรับลมเข้าไปไปตรงใบพัดของเครื่องยนต์ตรงนี้ให้มันเกิดเสียงนี้ออกมา ซึ่งจริงแล้วมันจะทำให้ไม่ต้องมีเสียงแบบนี้ก็ได้ แต่ให้มีเสียงแบบนี้เนี่ยอันหนึ่งเลยเสียงดังออกมา รู้เลยว่าเป็นซู ห้าสิบเจ็ด มา ไม่สิเราต้องการให้เครื่องบินนี้มัน stealth ให้ต้องการว่าแบบจับไม่ได้มากขึ้นถูกไหมให้มันแบบลักลอบเข้ามาในพื้นที่ศัตรูได้ง่ายที่สุดแล้วก็หลบหลีกเรดาร์ให้ได้มากที่สุด สิ่งที่ต้องกลัวที่สุดเนี่ยไม่ใช่เสียงที่ดังออกมา สิ่งที่ต้องกลัวที่สุดอ่ะมันคือเรดาร์จะจับได้ต่างหาก และไอ้เสียงเนี่ยแหละจะทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังเรดาร์ให้กับซู ห้าสิบเจ็ด ด้วยนั่นเองครับ โดยย่านเสียงสูงนี้นั้นจะทำหน้าที่รบกวนเรดาร์ทำให้มันตรวจจับเครื่องบินเนี่ยได้ยากขึ้นนะครับผม เพราะว่าเรดาร์มันก็ตรวจจับจากคลื่นถูกไหมคลื่นที่มาเนี่ยคลื่นเสียงตรงเนี้ยมันก็จะรบกวนการตรวจจับของเรดาร์ทำหน้าที่เป็นเหมือนผ้าคลุมเสียง คอยปกคลุมเอาไว้คือมันอาจจะไม่ได้เหมือนเหมือนแบบโล่ที่จะกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่มันจะเพิ่มการป้องกันได้อีกขั้นหนึ่งเรียกกันว่า acoustic cloaking นั่นเองนะครับผมหรือว่าผ้าคลุมทางเสียงนั่นแหละเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ถูกใส่เข้ามาทำให้เครื่องบินลำนี้เพิ่มความเล็ดลอดเข้ามาเพิ่มความ stealth มามากขึ้นนะครับแต่ถ้าพูดกันโดยรวมเนี่ยอันนี้ก็ตอบกันตามความจริงแล้วกันนะครับจากที่เราศึกษากันมาเนี่ยยังไงซะ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยก็ดูจะมีคุณสมบัติด้านการ stealth เนี่ยมากกว่านะครับผมแล้วทีนี้เองเนี่ยถามว่าเครื่องบินไหนดีกว่ากันผมคิดว่ามันอาจจะดีกันคนละมุมคนละด้านนะครับผมในหลายๆด้านทางฝั่งของ เอฟ สามสิบห้า ก็อาจจะดีกว่าในหลายๆด้าน ซู ห้าสิบเจ็ด ก็อาจจะดีกว่านะครับผมมันแล้วแต่จุดประสงค์ในการนำมาใช้ด้วยแล้วก็สถานการณ์ณตอนนั้นเพราะว่าในการรบยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแบบนึงถูกไหมเฮ้ยมันไม่ได้บุกเข้าไป dogfight ไม่ได้สู้กันตรงๆแล้วและในอนาคตเนี่ยมันจะยิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเครื่องบินอย่างของจีนเนี่ยหลายๆลำอันใหม่ก็ไม่ได้ติดปืนที่เอาไว้สู้ dogfight มันเลยด้วยซ้ำเพราะมันแทบจะไม่ได้ใช้ในยุคปัจจุบันแล้วอีกหน่อยเนี่ยการรบบนอากาศก็คงจะเป็นการที่เครื่องบินบินมาแล้วก็มีเหล่าโดรนเนี่ยบินตามมาด้วยนะครับผมมันก็จะยิ่งเปลี่ยนใหม่แล้วก็ต้องหาวิธีในการต่อสู้กับเครื่องบินรบใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับผมก็เป็นวิวัฒนาการของ Fighter Jet แล้วก็รวมไปถึงการต่อสู้ทางอากาศด้วยนั่นเองวันนี้เนี่ยก็เอาหนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าสนใจของเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด นั้นเอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับผมนั่นก็คือฟีเจอร์ผ้าคลุมเสียงหรือว่า acoustic cloaking นั่นเองนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ